สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ให้ได้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตประจำปีกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ปูจะอ่านดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะ ถ้าแม่นไม่แม่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ว่า คลิปในการดูดวงนะคะ เป็นราศีเนี่ยจะจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ราศีกันย์นะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ มันมืดไปหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานนะคะ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ ในปีนี้นะคะ คุณมองว่ามันก็สำคัญหรือมันก็ไม่สำคัญก็ไม่รู้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าหามามันก็เหมือนรู้สึก ไม่ได้อะไรอะนะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ เนี่ยค่ะ มันทำให้เขาเรียกว่าคุณมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินล่อยหลอนะคะ การเงินเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะคะ ในช่วงปีนี้เพราะว่าเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ปีนี้ไม่รู้ว่าทำทำไมนะคะ เอ่อ แล้วคุณก็เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจด้วยนะคะ ปูขอดูหน่อยว่าปัญหาการเงินของคุณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมราศีกันย์ปีนี้นะคะ มันถึงเก็บเงินไม่อยู่ แล้วก็การเงินเนี่ยมันถึงมีปัญหานะคะ เขาบอกว่าคุณก็ อ่า ห้าสิบห้าสิบนะคะ คุณใช้เยอะนะคะ ในช่วงปีนี้ไม่รู้ว่าใช้อะไรนะคะ อาจจะลงทุนในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คุณรู้สึกเบื่อนะคะ กับความรักนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าความรักของคุณอาจจะเกิดมาจากการที่จะต้อง เอ่อ ใช้จ่ายเงินหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินนะคะ เบื่อมากๆนะคะ เขาบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นชีวิตที่เพอร์เฟกต์นะคะ แต่ เอ่อ คุณมักจะก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเกี่ยว เกี่ยวพันอะไรกันนะคะ กับ กับเขาเรียกว่า เอ่อ เกี่ยวพันกับการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าชีวิตคุณก็เพอร์เฟกต์นะ แต่ว่ามันเป็น น่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำของคุณมากกว่านะคะ ที่ว่าการเงินของคุณเก็บไม่อยู่นะคะ เอ่อ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ การใช้จ่ายเงินน่ะนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ ความ คุณกำลังจะสนุกนะคะ กับความคิดของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ เขาบอกว่าความคิดของตัวเองของคุณเองเนี่ย คุณ คุณคิด คิด คิดไป ไปเหมือนกับ เขาเรียกว่าคิด เอ่อ ถึงความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วความคิดของคุณเนี่ยมันกำลังจะมาถึงนะคะ คุณกำลังกังวลนะคะ เกี่ยวกับความคิดของคุณนี่แหละนะคะ ที่คุณกำลังจะทำอยู่นะคะ แต่ว่ามัน มันจะทำให้คุณเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ มันขอแค่สนุกกับมันนะคะ เอ่อ ราศีกันเนี่ย เอ่อ ในปีนี้นะคะ กำลังจะลงทุนนะคะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ปูว่านะ เพราะว่าไพ่มันออกในเชิงลักษณะแบบเนี้ย มันจึงทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ย อ่า give your eye นะคะ ก็ อ่า ให้คุณเนี่ยโฟกัสนะคะ ให้คุณโฟกัส อ่า แต่ แต่จุดใหญ่ๆนะคะ สิ่งที่ สิ่งที่คุณจะทำนะคะ แบบ อ่า เฉพาะเจาะจงอะนะคะ อ่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีงานนะคะ เข้ามาหลายทางนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ เลือกทางที่มันดีที่สุดนะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ ให้คุณทำตรงนั้นนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ อย่าไปทำ อ่า หลายๆทางนะคะ มันไม่ดีนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ สูญเสียเงินได้นะคะ เอ่อ คุณกำลังจะมีชีวิตใหม่นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปนะคะ อ่า คุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่นะคะ บางท่านนะคะอาจจะได้ลงหลักปักฐานนะคะ หรือว่าอาจจะได้แต่งงาน หรือว่าอาจจะได้แฟน หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกแล้วว่าการงานของคุณเนี่ยมันมีปัญหานะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณน่ะเลือก เลือกงานหลายทางนะคะ มันจึงทำให้ ให้มันมีปัญหาหมดเลย ทั้งการงานการเงินนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เลือกสิ่งที่มันใหญ่ๆนะคะ โฟกัสแต่เรื่องเดียวนะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบนะคะ คุณอาจจะต้องคิดนะคะในแง่บวกนะคะ เขาให้ ให้ ให้คุณคิดในแง่บวกนะคะ แล้วก็ อ่า ให้คุณเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าคุณเนี่ย อาจจะเป็นผู้นำหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้านะคะ ใน ในที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าทั้งในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของที่ทำงานด้วยนะคะ คุณจะมีสปิริตมากๆนะคะ ใน ในที่ทำงานแล้วก็ในเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่างที่บอกไปว่าให้คุณจงคิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วทำตามไพ่แนะนำนะ ขอ ขอให้คุณ เอ่อ ทำตามอย่างที่ไพ่แนะนำนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแห่งปัญหาเรื่องงานของเรื่องกับเรื่องเงินของคุณจริงๆนะคะ เอ่อ แล้วก็ คุณจงเชื่อนะคะในเซนส์ของตัวเองนะคะว่าว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะถ้าคุณมีมีเซนส์นะคะหรือว่ากำลังจะประสบปัญหาอะไรอยู่นะคะให้จงให้คุณเนี่ยจงเชื่อนะคะตรงนั้นนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยปลอดภัยนะคะปลอดภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นคำเตือนหรือคำแนะนำนะคะจากไพ่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะคะ ว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำนะคะก็ขึ้นกับอยู่กับตัวของคุณเองทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ